พวงดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปีกับสอย กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแสะ บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้อยู่กับน้ำค่ะ คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ มนุษย์จะทำได้ดีที่สุดก็คือการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาตินั้น อย่างเรื่องของฝนที่มักจะตกไม่ทั่วฟ้าค่ะ พื้นที่ไหนฝนตกเยอะ น้ำก็ท่วมพื้นที่บ้านเรือนเกษตรกร ในขณะที่พื้นที่ที่ฝนตกน้อย ก็เกิดความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้กันนะคะ เรื่องนี้เราคิดแก้ไขปัญหามานานแล้วค่ะ แต่ด้วยพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ พระองค์ได้พระราชทานแนวคิดเรื่องการผันน้ำให้กับประชาชนคนไทย และวันนี้ค่ะรู้อยู่กับน้ำมาอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะพาทุกท่านไปรู้จักกระบวนการของการผันน้ำตามแนวพระราชดำริกัน เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
แนวพระดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแนวพระดำริที่เรียกว่าอ่างพวง คือการบริหารจัดการน้ำนะครับจากพื้นที่หรือบริเวณที่มีน้ำมากนะครับมาเติมให้กับพื้นที่หรืออ่างที่มีปริมาณน้ำน้อยกว่า นั่นก็คือในพื้นที่นี้จะมีการนำน้ำจากลำน้ำแม่แตง ซึ่งมีน้ำคงเหลือจากการใช้ประโยชน์เนี่ยในแต่ละปีมาเติมลงอ่างของเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ทางกรมชลประทานเนี่ยก็น้อมนำแนวพระดำริดังกล่าวนะครับมาศึกษาโครงการ โดยการที่จะเจาะอุโมงค์นะครับนำน้ำจากลำน้ำแม่แตงนะครับมาพักที่เขื่อนแม่งัดก่อนนะครับแล้วก็เจาะอุโมงค์เนี่ยฮะอีกสายหนึ่งจากเขื่อนแม่งัดเนี่ยมาเติมที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารา เป็นการเจาะอุโมงค์เนี่ยที่ยาวที่สุดของประเทศไทยเลยเป็นอุโมงค์ในชั้นหินนะครับก็ตรงนี้เองเนี่ยทางกรมชลประทานเนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีผลงานเนี่ยก็ประมาณสักร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ก็คาดว่านะครับตามแผนงานเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะสามารถดำเนินการได้ตามแผน สามารถที่จะช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของการด้านเกษตรกรรม เติมน้ำให้เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ยสามารถที่จะส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานเนี่ย หนึ่ง แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ และยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ และในขณะเดียวกันน่ะในปีที่น้ำมากนะครับ หรือปีที่อาจจะเกิดอุทกภัยนะครับ เพื่อใช้เขื่อนทั้งสองเนี่ยบริหารจัดการน้ำเนี่ยเพื่อบรรเทาอุทกภัยได้อีกประการหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับ ระหว่างทุกหน่วยงานรวมถึงภาคเอกชนด้วย เราก็จะมีทางผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันและขับเคลื่อนให้โครงการสำเร็จ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนทั้งต้นน้ำปลายน้ำหรือที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ หรืออยู่ในพื้นที่โครงการเนี่ยได้ไปได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ
เขื่อนแม่กวงอุดมธารานี่ ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าดำริสร้างไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ พอสร้างเสร็จก็น้ำเต็มเขื่อนนี่ก็ประมาณสองครั้งเอง ตอนปี สี่สิบสี่ กับปี ห้าสี่ นะ ห้าสี่ ห้าห้า น้ำล้นสปริงเวย์เลย นอกนั้นก็บริหารแบบน้ำน้อย ซึ่งฤดูแล้งบางทีก็ไม่ได้ปลูกพืชอะไรเลยนะฮะ เพราะว่า ปริมาณน้ำเราเก็บกักไว้ได้น้อยมาก ถ้าฝนไม่ตกก็ จะไม่ได้น้ำที่เก็บกักไว้ นี้ทราบว่ามีโครงการเพิ่มปริมาณน้ำให้เขื่อนแม่กวงเนี่ย ก็ดีใจครับ เพราะว่าเราได้ผลักดันและต่อสู้กันมา ยาวนาน สิบ กว่าปีครับ ถ้าฝนตกเราก็จะใช้น้ำฝนเป็นหลัก น้ำที่อยู่ในเขื่อนเราก็จะเก็บ ไว้เผื่ออุปโภคบริโภค ส่วนการเกษตรเราก็จะให้ทุกพื้นที่แหละฤดูฝน แต่ถ้าเราดูแล้งเราก็ให้ปริมาณเท่าที่ส่งได้ นะครับ เกษตรเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยทราบข่าวว่าเราจะมีน้ำมาเติมให้เนี่ยคือโครงการเพิ่มน้ำเนี่ย ก็รู้สึกว่าดีใจกันนะว่า จากที่เขาอยากปลูกพืช เพราะทุกวันนี้เขาต้องหาเจาะ บ่อบาดาลเอามาใช้ แต่ว่ามันต้องมีค่าเพิ่มพูนเนาะ คือค่ากระแสไฟก็ สูงนะฮะ รายรายจ่ายก็เพิ่มขึ้น แต่ผลผลิตก็ ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่
เกษตรกรจะมีรายได้ตัว ก็อาชีพเสริมก็คือได้ให้นานาเป็นจะนักเนาะแอมยังก็ ผู้บริโภคก็เยอะเพิ่มขึ้นมานักแล้วเดี๋ยวนะครับบริโภคพวกว่าเพราะว่านิคมอุตสาหกรรมผู้บริโภคในการต่างๆเข้าตัวในเมืองเลยเนาะเกษตรกรนี่คือตัวหลักคือการใช้น้ำของอุโมงค์ผันน้ำนี่ดีแล้วครับ ถ้ามีน้ำแล้ว ในฤดูสองนะว่าหน้าแล้งหน้าปีเนี่ยหน้าฝนเนี่ย เขาบ่ต้องไปสรรหาในงานในตัวเมืองละมาอยู่กับบ้านเนี่ยอยู่ในครอบครัวอบอุ่นดีครับดีอาเซตมันได้เขาปล่อยหลวงกันเนาะเออปล่อยหลวงบนน้ำเขื่อนในกวงครับ
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นเกษตรกร ทำนา ตั้งแต่ สามสิบกว่าไร่ขึ้นไปครับ ผมทำนา ได้ รับ น้ำจากเขื่อนแม่กวง ก็ ก็ดีเป็นปีๆไปคือว่านานาแล้งเนี่ย ไม่ได้ทำเมื่อก่อนนี้นะแต่เดือนนี้ได้ทำ เป็นปีเป็นปีไปครับ แล้วก็ได้เงินได้ทองมาก็ส่งเสียลูก ร่ำเรียนจบการศึกษาเดี๋ยวนี้ลูกของผม จบปริญญา สองคนละปริญญาโทครับเรื่องน้ำนี่ผมเราก็มีรอบเวรแบ่งกันเป็นรอบเวร คือรอบเวรที่ปล่อยน้ำเป็นช่วงๆ ครับเวลานาปีนาปัง ก็มีรอบเวรมาประชุมกันที่บนสันเขื่อนนี่แหละครับเกษตรกรมา รวมตัวกัน รับรู้กันหมดที่แบ่งน้ำเป็นโซนเป็นโซน ครับ
ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็พระองค์ท่านทรงมีพระดำริเกี่ยวกับโครงการผันน้ำแม่แตงแม่งัดไปแม่กวงนะครับเพื่อที่จะเป็นการ สร้างสมดุลน้ำในส่วนของลำน้ำที่มีปริมาณน้ำส่วนเกินไปยังลำน้ำที่มีปริมาณน้ำที่ยังมีความต้องการมากและขาดแคลนน้ำอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการพระดำริของพระองค์ท่านนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีกระบวนการในเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทั้งสามลุ่มน้ำตรงนี้นะครับว่ามีส่วนร่วมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ได้ข้อสรุปในการที่จะดำเนินการโครงการนี้ได้นะครับหลังจากที่ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคณะกรรมการลุ่มน้ำนั่นเองครับ พรบทรัพยากรน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งพรบนี้ก็จะมีคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดในลุ่มน้ำนั้นและมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ในคณะกรรมการนี้ตลอดจนในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเข้าเข้ามาให้คอยให้คำแนะนำทางด้านวิชาการและในส่วนของตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคองค์กรผู้ใช้น้ำด้วยทั้งสามภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมเข้ามาอยู่ในภายใต้คณะกรรมการลุ่มน้ำครับ โดยคณะกรรมการลุ่มน้ำนี้ณที่นี้ก็คือคณะกรรมการลุ่มน้ำปิงนั่นเอง หลังจากที่โครงการก่อสร้างเสร็จแล้วคณะกรรมการลุ่มน้ำเหล่านี้ครับจะมีหน้าที่ในการที่จะเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำเพราะนั้นเราก็จะฝากความหวังของคณะกรรมการลุ่มน้ำเหล่านี้ในการที่จะบริหารจัดการน้ำนี้ไปให้กับ ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้เนี่ยให้เกิดความสมดุลให้ทุกท่านมีความสุขในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมคะ อีก สอง ปีโครงการนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้มาพิสูจน์บทบาทของคณะกรรมการลุ่มน้ำค่ะว่าในการทำงานเจรจาแบ่งปันน้ำใช้ในพื้นที่ตามหลักวัฒนธรรมไทยของเรา กรรมการคณะนี้จะมีความเข้มแข็งแค่ไหน ต้องไปติดตามชมกันค่ะ และรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้คงต้องลากันไปก่อน ก่อนจากการค่ะเหมือนเดิมเลยขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนอ